มาฮิวก่อนกดยาอย่าตายแชมป์สวีท
เหี้ย
ว้ายไม่มีซับกูไม่มีซับกูต้องขึ้นละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนมันโดนละโดนนิดโดนนิดมาโดนนิดก็ก็แล้ว
มึงธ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 ง
โอ๊ย
กดยาสิ
กูจะไม่โดน
กดยา มา
หมามาหมามา
ไม่มียามันมีแค่ยาแปดร้อย
โอ้ยชีวิต
เอ้ย
เราวิ่งไปถึงมาได้ไงวะเนี่ยโอ้ยฉันอยู่ตาย
อีสัตว์
อีเหี้ยเอ้ยซับลิงใส่แมวอีเวน
พัดทำประโยชน์หน่อยทำประโยชน์กดธงฮะธงฮะธงที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
นอกจากวิ่งไปวิ่งมาก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วนะตอนนี้อ๋อขึ้นโปร ว้า
เฮ้ยเอาว่ะ มีอัมว่ะสักทีเฮีย
เออ แล้ว ยังไงต่อ
แชมป์สวิตคือน้องนนท์กำหมัดแล้วนะตอนนี้คือน้องนนท์ลาไม่จ่อให้แตกตาย
หมา ที่นี่เจาะไม่โดน ไอ้เหี้ย
มึงบูลลี่มึงบูลลี่ตำแหน่งกู
ไป
ไม่มีประโยชน์เลยค่ะเออ
ถอนเกิดแล้วนะ วันนี้บาส
หรือว่ามันต้อง หรือว่าต้องเล่นมุมสูง
อัมเซตแชมป์ให้แล้ว แล้วก็เอารถธรรมดาไปแล้วกันนะ
อีนี่อุตส่าห์ ฟ้าใสอุตส่าห์แอบเนียน <laughs> ฟ้าใสกูเห็น
จริงเหรอ
โอ้ยอีดอกหมาแม่งมีซับทุกอันเลยอีอ่ะ
แล้วมึงดูหมากู
บาสอมบาสอมไม่ใช่นี่
หมาแม่งมีซับทุกอันเลยอ่ะอีดอก
บาสเร็ว
เดี๋ยวกูต้องเล่นมุมสูงกูเปลี่ยนมุมเล่นละอ่ะมา
กูสั่นแล้วเนียน
มึงจะ
มา
กูเจาะข้างข่าวอยู่ มันถึงมันโอ๊ยก็ แล้วเซตบิทอยู่ตรงไหนเนี่ยแม่ ว้ายยาเลือดหมดยา
แข็งเป็นหินไปแป๊บนะโดนโดนอยู่
มึงคือเอา
บาสวิ่งมาแล้ว
ยาเลือดมันหมดยาเลือดมันหมดวิ่งอยู่วิ่ง
กดให้แล้วแองป๊อป
ขอยาทองหน่อย
หมออยู่มีคนมามีคนมาช่วยบาสเร็วช่วยบาสเร็ว
ไปไม่ได้
มึงฆ่าหยกก่อนไหม
ข้าหยกก่อนไหมยากจังหยกมัน
ไอ้นี่
โยกอมตะยังไม่หมดเลย
อันนั้นตัวม่วงอ่ะ
มา
โอ้ยขอขอขอเบสห้าได้ไหมคะ
สาม
วิเดี๋ยวให้เจ้าหยก
ฮะได้ได้ได้
เฮ้ย
โอเค ธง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 
ใครอยู่กันนะแมวอุ้ย บูหวานตาย
ขอเบสขอเบสขอเบส
แรงมาก
เฮ้ยมันชุบโอ๊ย
ตึงรอก่อน
บ้าดิ
เหนื่อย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 
กูได้ไหมโอ้ยควิดมามาแล้ว กูโดดแล้ว
ว้าย
เอาสะท้อน
อ้าว
มีอะไร
ชุบ
สะท้อน
มีชุบมีชุบ
ชุบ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 
ชุบชุบชุบ โอ้ยชุบอีกชุบอีกกดอีฟแล้ว
อ๋อ
มันไม่ใช่ปลาใส่ด้วยโอ้
ชุบหมาไหมหมามีประโยชน์นะ
อุ้ยมันมามันเข้ามามันขึ้นมาอีกแล้วไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
งงมาก
อืม
ไอ้ตื่นเปล่า
ชุบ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 
วินโฟอิมห้าลุยเลยพระสายนั่นอิมห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
อีห้าสามสิบวิไปแล้วฟ้าใส
เอา
อุ้ย
ดิดเลยดิดเลยดิดห้าสามสิบวิดิดเลย
มาปรับฉันก่อน ทุกคนคะ เอส พี ที่ฉันไม่พอ
ควินโฟควินโฟควินโฟ
เอ้ยจิบหายแล้ว
แล้วไอ้เหี้ยล้างทีมตัวเองเหี้ยสุด
กามั้ง
อ๋อ
หรือเปล่าไม่ใช่เราไม่มีกาในตอนนี้ค้างคาวอ่ะ เออ
Despair
นี่คือโดนเหรอ
ป่าไม่โดน
เออเซตเอียลืมฉันมันแรง
อย่าลืมฉันเตรียมตื่นลูก
นี่อืม ว้ามันกดยาอีกแล้วมันกด
อย่าลืมฉันกดยารัวๆอุ้ยมันโปรแล้วอย่าลืมฉันตัวแล้ว
อ่า
เออ
อู้แพ้อีกแล้ว
แต่พอไม่ยัง
ไม่แพ้ได้ไงอ่ะไรประโยชน์มากเลยอ่ะ
แกฉันว่าเปลี่ยน